วันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่อง Sinners นะครับว่าทำไมใครที่ดูแล้วเนี่ยมีหลายคนเลยดูแล้วรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมมันนึกถึง From Dusk Till Dawn นะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับ เนื้อหาคลิปนี้นะครับจะแบ่งเป็นทั้งหมด สาม ส่วนนะครับที่คุณผู้ชมจะได้ดูนะครับ นั่นก็คือเรื่องราวที่ผมไปดูมาแล้วก็รีวิวแบบ short review สดๆ หน้าโรงนะครับ ว่าผมรู้สึกอย่างไรกับ Sinners เดี๋ยวได้ชมกันต่อจากนี้นะครับ ในส่วนที่สองเนี่ยจะว่าด้วยเรื่องราวของ From Dusk Till Dawn เลย ซึ่งเนื้อหาเนี้ยเหมาะทั้งใครที่ยังไม่เคยดู รวมทั้งคนที่ดูแล้วเนี่ยมารื้อฟื้นกันนะครับ ทั้งเรื่องราวของเรื่องย่อ เนื้อหาแบบพยายามจะยังคงไม่ spoil นะ แต่จะมีเนื้อหาที่เข้าไปแตะบ้างนิดหน่อยนะครับ รวมทั้งงาน production และซัลมาฮาเยกครับ รวมถึงการมาพบกันของสองสหายคนรักหนังอย่างโรเบิร์ต โรดริเกซแล้วก็เควินติน ทารันติโนห้ามพลาดเลยครับ ในส่วนที่สามเนี่ยจะเป็นคลิปปิดท้ายนะครับ เคลียร์เคลียร์เนื้อหาจุดประสงค์ที่ทำคลิปนี้ขึ้นมารวมทั้งคนที่ต้องการหาคำตอบนะครับ ก็จะมาสรุปว่าทำไมดู Sinners แล้วนึกถึง From Dusk Till Dawn ทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นในคลิปนี้ครับ
ตอนนี้ผมมาดู Sinners ครับ ก็ฉายไปแล้วประมาณอาทิตย์กว่าๆแต่ว่ายังดูทัน เดี๋ยวมาดูกันครับว่าที่เขาว่าดีนักดีหนาเนี่ยมันดีในแง่มุมไหนอย่างไร แล้วก็ถ้าดู IMAX เนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างไปติดตามครับ
ไปกันแบบกระชับกระชับนะครับ Sinners เนี่ยเป็นหนังแนวดราม่าประวัติศาสตร์ดนตรี แล้วก็สยองขวัญนะครับ คุณจะได้เห็นหลักๆ สี่ อย่างนี้นะครับ เป็นผลงานล่าสุดของผู้กำกับ Black Panther แล้วก็ Creed นะครับ คุณไรอันคุกเลอร์ เนื้อเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องของคุณฝาแฝดนะครับ Smoke and Stack นะครับนำแสดงโดยคุณไมเคิลบีจอร์แดนเล่นเป็นฝาแฝดตัวเองเลยว่างั้นประมาณว่าทั้งคู่เนี่ยใช้ชีวิตช่วงหนึ่งในเมืองนะครับ ไปเจอเรื่องราวแบบวงการมาเฟียนักเลงมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทหารไปเป็นแก๊งสเตอร์ ไปเจอเรื่องราวอาชญากรรมมากมายนะครับ สุดท้ายเหมือนแบบอ่ะโอเค งั้นฉันเจอชีวิตเหล่านี้มาเยอะแยะและแบกเงินกลับมาที่บ้านเกิดดีกว่า อะไรอารมณ์เหมือนแบบอาจจะกลับมาตายรังอะไรอย่างเงี้ยกลับมาบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อมามาสร้างคลับดนตรีที่บ้านอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งตามตัวอย่างเนี่ยมันเห็นแล้วล่ะว่ามันมีเหตุการณ์เหนือธรรมชาติเกิดขึ้นนะครับ มีผีมีแวมไพร์ด้วย เป็นเรื่องราวที่เราจะได้เห็นใน Sinners ความดีงามกระแสมากมายที่เกิดขึ้นในโซเชียลเนี่ยโอ้โหเขาชมกันมากมายเลย เดี๋ยวมาฟัง short review จากผมนะครับว่าความรู้สึกแบบกรุ่นๆออกจากโรงเนี่ยรู้สึกอย่างไรกันบ้างครับ
สรุปนะครับรีวิวแบบเร็วๆนะครับหลังจากออกจากโรงหมาดๆนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ย Sinners เนี่ยก็คือหนังที่เราเห็นแล้วว่าหน้าหนังเนี่ยมันจะมีเรื่องของแวมไพร์มีความสยองขวัญนะครับแต่ว่าที่มันเด็ดขาดก็คือว่ามันมีเรื่องของดราม่าสังคมนะครับที่เขา เขียนบทแล้วก็แฝงมาค่อนข้างจะเหนือชั้นเลยทีเดียว ซึ่งมันจะมีบทพูดมีคำอธิบายพอสมควร ซึ่งความเก่งกาจของเขาก็คือว่าถ้ามันอยู่ในเส้นเดียวเลยครับ ถ้ามันไม่ถึงเนี่ยมันจะกลายเป็นเหมือนแบบอหย่างวะไปเลย แต่เขาสามารถข้ามเส้นนี้ออกไปได้ แล้วมันกลายเป็นความเหนือชั้นของผู้กำกับไรอันคุกเลอร์นะครับ ซึ่งเขาเล่าด้วยบรรยากาศผ่านเพลงบลูด้วย ตอนต้นเรื่องเนี่ยมันจะน่าติดตามในอีกแบบหนึ่งนะครับ มันเหมือนเป็นการแบบเห็นวิถีชีวิต เห็นการรวมตัว เห็นภารกิจอะไรบางอย่างที่ตัวละครเอกที่เป็นฝาแฝดที่แสดงโดยไมเคิลบีจอร์แดนเนี่ย คือจะเปิดกิจการนั่นแหละ เออเขารวบรวมแล้วไปหาเพื่อนเก่าๆ แล้วมันจะเห็น background เห็น character อะไรบางอย่างที่น่าสนใจในท่อนแรกของเรื่องนะครับ ส่วนท่อนที่สองเนี่ยมันก็จะน่าติดตามในอีกแบบหนึ่งซึ่งโอเคเราก็ไม่ไม่ไม่ spoil แล้วกัน แต่ว่ามันก็จะไปอีกโทนหนึ่งเลย mood and tone ส่วนที่สองของหนังเนี่ยกดดันเรื่อยๆค่อยๆเค้นค่อยๆเค้นค่อยๆแบบเกิดสถานการณ์ที่มันบีบคั้น เดินเรื่องแบบลุ้นตลอด ไม่มีฉากไหนน่าเบื่อเลยทุกอย่างเดินเรื่องเร็วมากดราม่าก็มีหนักแต่ว่าไม่เหนื่อยดราม่าปุ๊บปุ๊บปั๊บแล้วไปเลย แล้วระหว่างทางเนี่ยมันก็เต็มไปด้วยปริศนาหรือสิ่งที่เราอยากรู้อยากเห็นอยากไขปริศนาว่าตรงเนี้ย มันจะไปยังไงต่อนะ สรุปแล้วเนี่ย Sinners เป็นหนังที่เราสามารถดูเอาบันเทิงได้เลยนะครับ แล้วก็ ในขณะที่มันบันเทิงและเข้าใจง่ายเนี่ย หลังจากดูจบเราสามารถคุยกันต่อได้นะครับ เพราะมันมีเชิงเชิงเปรียบเทียบอยู่ในนั้นด้วย ซึ่งผมเชื่อว่าหลังจากใครที่ดูจบแล้วเนี่ย สามารถมานั่งคุยกันได้อีกเยอะเลย รวมทั้งการนำประวัติศาสตร์มาใช้ด้วยนะครับ ฉากในยุค สี่สิบ นะครับ แล้วก็สำคัญก็คือว่าเพลงเพราะมากนะครับ แล้วก็ไม่แปลกใจที่มีหลายคนดูแล้วสามารถนึกถึงหนังตำนานอย่าง From Dusk Till Dawn ด้วย Sinners ก็คือหนังที่สนุก ลึก แต่ไม่ยาก และบันเทิงด้วย แล้วก็เฉียบขาด อยากให้มาดูกัน โดยเฉพาะ ได้ยินว่าเป็นการ ถ่าย for IMAX ด้วย ถ้ามาดู IMAX คุณก็จะได้ภาพที่สวยงาม แล้วก็บรรยากาศเสียงที่เฉียบขาด ก็ ลองตัดสินใจและรีบมาดูครับก่อนที่ออกจากโรงครับผม
นั่นก็คือความรู้สึกของผมแบบสดๆนะครับที่ผมลองทำดูนะครับว่าเออความรู้สึกที่เราเวลาไปดูแบบสดๆในโรงภาพยนตร์แล้วออกมาเนี่ยมันกรุ่นๆอะไรโดยแบบที่แบบดูจบ end credit ขึ้นแล้วมันมีก้อนเนื้อตรงไหนที่เราอยากจะอธิบายในเวลานั้นเนี่ยทำในส่วนนี้ขึ้นมานะครับก็รอติดตามหลังจากนี้ก็อาจจะมีทำเป็น short review สั้นๆนะครับทางช่องทาง YouTube Scoop Viewfinder แล้วก็ทางหน้าเพจ Viewfinder Fanpage แล้วก็ TikTok Scoop Viewfinder ด้วยนะครับก็รอติดตามนะครับซึ่งผมเชื่อว่าในขณะที่คลิปนี้ได้ Public ออกไปเนี่ยยังเป็นช่วงเวลาที่ Sinners เนี่ยยังคงฉายอยู่ในโรงนะครับซึ่งถ้าใครที่มีเป้าว่าจะดูทาง IMAX เนี่ยผมแนะนำว่าควรไปดูเลยนะครับไอชอบไม่ชอบเนี่ยผมว่ายังไงก็ชอบแต่ว่าอยู่ที่ว่าชอบมากชอบน้อยซึ่งประเด็นนี้สำคัญชอบมากชอบน้อยเนี่ย มันจะมีนิดนึงตรงที่ว่าผมมีความรู้สึกอยู่อย่างหนึ่งที่โอเคตรงนี้เราเราไม่ได้พูดใน Short Review เมื่อสักครู่นี้ แต่ว่าได้มีการโพสต์คลิปเมื่อสักครู่นี้ลงไปที่หน้าแฟนเพจเนี่ยก็มีแฟนรายการหลายๆท่านนะครับ แล้วก็หลังไมค์มาที่ผมด้วย มีความรู้สึกคล้ายๆกันก็คือว่าก่อนไปดูเนี่ยเราไปเห็นในโซเชียลมีเดียประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็มีบางอันเนี่ยก็บอกว่าโหมันหยดติ๋งสุดๆเลือดสาดมีไหมมี แต่ว่า มันเกิดความเข้าใจผิด โอ้มันมันมีการแบบมันเหมือนธี่หยดสองเลย โอ้โหเพราะธี่หยดสองนี่มันแบบแทบไม่ได้หายใจเลยเนาะมันมีความคาดหวังนั้นเข้าไป ในส่วนตัวผมผมอาจจะแนะนำในส่วนของผมว่าถ้าคุณตั้งเป้าไว้แบบนั้นเนี่ย ให้ใช้คำว่าปล่อยวางลงมานิดนึง ในส่วนตัวผมผมบัญญัติคำว่าผมตั้งโหมดไปบิดทาง ไม่ใช่ผิดทางนะ บิดทางไปนิดนึง เราคาดหวังว่าเราจะได้เจออะไรที่มันยิงกันเลือดสาดทั้งเรื่องอะไรเงี้ย เปิดเรื่องแป๊บเดียวแล้วก็ยิงกันเลือดสาดเลยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมไม่ได้บอกว่าผมชอบหนังแนวนี้นะ แต่เพียงว่าผมตั้งโหมดว่าจะไปแบบนี้ แต่พอเข้าไปดูแล้วเนี่ย พบว่ามันยังไม่ใช่อย่างนั้น เออ มันไม่ได้แบบมันหยดติ๋งยิงกันเลือดสาดอ่ะ เออ อย่างที่บอกว่ามีไหมมี แต่ว่ามันไม่ใช่ทั้งเรื่องนะ มันไม่ใช่ทั้งเรื่อง มันจะมีต้นเรื่อง ต้นเรื่องนี่ผมสามารถใช้คำว่าครึ่งเรื่องเลยก็ได้ ครึ่งเรื่องแรกเนี่ยมันเป็นความอาชญากรรม ความดราม่า โอ้ครึ่งเรื่องเลยล่ะคุณผู้ชม แต่ว่าฟังตรงนี้อย่าเพิ่งถอดใจ เพราะว่าไรอันคุกเลอร์ผู้กำกับเนี่ยเขาทำครึ่งเรื่องแรกที่เป็นอาชญากรรมดราม่าได้สนุก แล้วส่วนตัวเลยนะ อันนี้ส่วนตัวนะครับ ส่วนตัวผมชอบครึ่งเรื่องแรกแอบมากกว่าด้วย แต่ก็ไม่อยากให้ตัดสินให้ให้ให้แบ่งว่าชอบชอบอันไหนมากกว่ากันระหว่างครึ่งแรกกับครึ่งหลัง เพราะว่าจริงๆแล้วมันคือหนังเรื่องเดียวกัน มวลรวมของผมก็คือว่าดูแล้วมันบันเทิงมันสนุก มันจะมีความตลกเล็กๆในช่วงครึ่งเรื่องแรกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตามสไตล์ให้เราได้มีความผ่อนคลายบ้าง มันไม่ตึงจัดนะครับ มันไม่ตึงจัด เพราะฉะนั้นก็ตัดสินใจไปดูได้กับ Sinners นะครับ ซึ่งมันไม่เหมือนอีเรื่องนี้นะครับ topic หลักของเราที่ผมหยิบยกจะมาคุยกัน ท่อนแรกเนี่ยผมใช้คำว่าท่อนแรกของหนังแล้วกัน มันทำให้เราแบบ ไม่ไว้วางใจแล้วก็ไม่ปลอดภัยตลอดเวลา ซึ่งมันดีไหมเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันครับกับเรื่องราวของ From Dusk Till Dawn ครับ From Dusk Till Dawn เนี่ยผมอาจจะใช้คำว่ามันเป็นหนังที่เริ่มต้นด้วยปืน แล้วก็จบด้วยเลือดนะครับ เอาหมดแรกๆเลยสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูเลยนะฮะไม่เคยดูเลยก็ได้ ก็ถ้าคุณคิดว่ามันเป็นหนังที่เป็นหนังปล้นธรรมดาตามโปสเตอร์เนี่ยตามวอลเปเปอร์ใบปิดนี้เนี่ยผมว่าคุณคิดผิดนะครับ เพราะบัญญัติมาว่ามันเป็นหนังด้วยการเริ่มต้นด้วยความดิบ dark แต่มันค่อนข้างจะเท่ นั่นคือท่อนแรกนะครับ ท่อนแรกช่วงเวลาเท่าไหร่ก็เดี๋ยวลองไปดูในหนังเองนะครับ แต่หลังจากนั้นไม่นานเนี่ยมันจะพาคุณสไลด์ลงไปสู่นรกแบบไม่ทันตั้งตัว เออ ผมใช้คำนี้เลย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าแม้กระทั่งใครที่ยังไม่ดู แต่ว่าพอจะเห็นชุดข้อมูลนี้บ้าง หรือแม้กระทั่งกด search Google ไปตอนนี้เลยเนี่ย คนที่ดูแล้วผมยังไม่พูดถึงนะ แต่สำหรับคนที่ยังไม่เคยดูเลย แต่ยังคงเป็นคอหนังเนี่ย ไม่ได้ดูสักทีเห็นแต่ใบปิดเห็นแต่วอลเปเปอร์แต่ว่าเวลา search Google เราก็จะเห็นภาพเต็มไปหมดเลยเนี่ยภาพเหล่านั้นเนี่ยเออมันอาจจะเทียบเคียงกับ Sinners ได้นะว่ามันเป็นภาพที่ทำให้เรารู้สึกว่าอ๋อมันเป็นหนังสไตล์นี้เว้ยมันเป็นหนังสไตล์ที่อยู่ในผับในบาร์แล้วมันมีการยิงกันมีแวมไพร์มีการยิงกันเลือดสาดอะไรประมาณนั้นเลยนะครับแต่มาที่เรื่องย่อนะครับผมพยายามจะไม่ spoil นะภาพรวมเนี่ยมันว่าด้วยเรื่องราวของสองพี่น้องสุดอันตรายนั่นแหละก็คือไอ้สองคนนี้แหละคุณเซธแล้วก็คุณริชาร์ดเซธนี่ก็คือคุณจอร์จคลูนี่นะครับริชาร์ดหรือไอริชชี่เนี่ยมันคือคุณเควินตินทารันติโนนะครับก็คือสองคนนี้เนี่ยเขา หนีออกจากคุกนะครับหนีออกจากคุกจากคดีการปล้นปล้นที่มันค่อนข้างจะโหดโหดอย่างไรมัน โหดถึงขั้นว่าแบบเรารู้สึกว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันเล่าให้รู้สึกว่าโหมันไว้ใจไม่ได้จริงๆเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งสองคนนี้พอแหกคุกมาเนี่ยมันมีเป้าหมายที่จะหนีข้ามแดนไปเม็กซิโกเราจะบอกว่าต้นเรื่องเนี่ยมันมีอีกพอสมควรเลยนะครับใครที่คาดหวังอย่างนั้นไปเนี่ยเราเผื่อต้นเรื่องไว้หน่อยแต่ผมเชื่อว่าต้นเรื่องเนี่ยเขาก็ทำได้ดีเขาเล่าความโหดร้ายผมใช้คำว่าความระยำตำบอนเลยดีกว่าจะบอกระยำตำบอนของทั้งสองก็ไม่เชิงแต่โอเค character เนี่ยมันคือเป็นโจรที่โหดร้ายแหละเออไอคุณเซตที่รับบทโดยคุณจอร์จคลูนี่เนี่ยมันก็เป็นโจรที่โหดแหละ โหดเหี้ยมดุรุนแรงแต่ว่าไอความที่มันความไว้ใจไม่ได้ความไม่ปลอดภัยอ่ะมันคือตัวละครของไอ้คุณเควินตินทารันติโนหรือไอ้ริชชี่ริชาร์ดเนี่ยโอ้เขานำเสนอได้แบบเลวร้ายชั่วชั่วมากนะครับซึ่งโอเคเราเข้าใจได้ใครที่ดูแล้วจะรู้สึกว่าโหเควินตินเล่นดีมากเลยซึ่งโอเคเขาเล่นดีด้วยแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยในความเบื้องหลังเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ร่วมเขียนบทเองด้วยนะครับกับนักเขียนอีกคนนึงรู้สึกว่าโรเบิร์ตโรดริเกซเนี่ยไม่ได้อยู่ในชื่อที่เขียนบทนะครับในในเบื้องต้นเนี่ยมันมีสองคนก็คือผู้เขียนบทคนนึงกับคุณเควินตินนี่แหละนั่นคือเรื่องแรกที่เขาจะเล่าว่าไอ้สองคนนี้มัน เป็นคนแบบไหนอย่างไรแล้วไปเจอกับอะไรบ้างนะครับเออสภาพจิตใจเป็นคนแบบไหนก่อนที่จะหนีเนี่ย เขาก็ดันไปจับครอบครัวหนึ่งนะครับหนึ่งคุณพ่อที่เป็นอดีตนักบวชแล้วก็มีลูกสองคนนะครับที่ไอ้โจรสองคนนี้เนี่ยจับครอบครัวนี้มาเหมือนเป็นตัวประกันที่จะนำพา ข้ามแดนไปสู่เม็กซิโกขณะที่เดินทางเนี่ยเขาก็ไป หลบซ่อนตัวที่บาร์กลางทะเลทรายนะครับที่มีชื่อว่า Titty Twister เปิดเฉพาะตอนอาทิตย์ตกแล้วกลางคืนมันเกิดอะไรขึ้นนั่นคือเรื่องราวต่อจากนั้นที่คุณเวลาคุณ search Google หรือ search ใดๆก็ตามแล้วคุณจะเห็นภาพเหล่านั้นนั่นคือเหตุการณ์หลังอาทิตย์ตกนี่คือ เรื่องราวที่ผมเล่าคร่าวๆที่คัดแล้วว่ามันมันไม่ spoil นะครับ ทีนี้มาในส่วนข้อมูลของเบื้องหลังงานสร้างบ้างนะครับ ก็แน่นอนครับเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างสหายคนรักหนังนะครับ นั่นก็คือคุณโรเบิร์ต โรดริเกซนะครับ เป็นผู้กำกับของเรื่องนี้ แล้วก็แน่นอนครับว่าคือคุณเควนติน ทารันติโน ซึ่งทุกวันนี้ทุกคนที่เป็นคอหนังก็จะรู้จักเขาดีนะครับ เป็นผู้กำกับมากฝีมือมากที่บอกว่าจะทำหนังเรื่องสุดท้าย แล้วก็ตอนนี้ยังไม่ได้ทำสักทีนะครับ เรื่องสุดท้ายเล่นด้วยในเรื่องนี้แล้วก็เขียนบทด้วยนะครับ อาจจะจำกัดความได้ว่ามันเป็นการทำงานแบบระเบิดเขาอ่ะเขาอ่ะเออหนังเขาอ่ะนะครับ ชื่อของโรเบิร์ต โรดริเกซเนี่ยผู้กำกับในเรื่องนี้เนี่ยภาพเขาก็คือผู้กำกับที่ชอบทำหนังที่บ้าดีเดือดนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็ไม่ต่างกันกับคุณเควนติน ทารันติโนแล้วก็เป็นนักเขียนบทด้วย หลายคนขนานนามว่าเขาเป็นเจ้าพ่อบทสนทนานะครับ ใครที่ดู Pulp Fiction แล้วก็จะรู้ว่าเออมันมันเริ่มต้นแล้วมันก็ประมาณนั้นแหละนะครับ ในขณะที่หนังอื่นๆในช่วงหลังๆอ่ะมันก็เป็นแบบนั้นนะครับ Hateful Eight หรืออะไรแบบนี้นะครับ มันก็จะมีบทสนทนาที่มันค่อนข้างยาวแต่น่าติดตาม จึงไม่แปลกที่หลายคนขนานนามว่าเขาเป็นเจ้าพ่อบทสนทนานะครับ สนทนาบ้างแล้วก็บู๊เลือดสาดบ้างก็มีนะครับ อย่างเช่น Kill Bill ทั้งสองภาค ก็คือหนึ่งในผลงานของเควนติน ทารันติโนในยุคถัดๆมาหลังจากเอ่อหนังเรื่องนี้นะครับ From Dusk Till Dawn ที่เขาเขียนบทแล้วก็เล่นเองด้วยนะครับ ย้อนไปที่ความสัมพันธ์ของสองสหายคนรักหนังนี้นะครับ คุณโรเบิร์ต โรดริเกซและคุณเควนติน ทารันติโนเนี่ยเขาพบกันครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง นะ แล้วหนังเรื่องนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก นั่นหมายความว่าปิ๊งกันแล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแล้วก็ทำหนังเลยนะครับ เขาเล่าให้ฟังว่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เนี่ย โอ้โห มันตามสไตล์มากเลย คนรักหนังมาเจอกันที่เทศกาลนานาชาติโตรอนโต ในขณะที่ตอนนั้นเนี่ย ต่างคนต่างมีหนังที่กำลังจะฉายเปิดตัวของตัวเองด้วย ในฝั่งของโรเบิร์ต โรดริเกซเนี่ย เขาก็มีผลงานเอลมาริอาชีนะครับกำลังจะฉาย ในฝั่งของเควนติน ทารันติโนเนี่ย ตอนนั้นก็มี Reservoir Dogs ที่กำลังจะฉายเช่นเดียวกัน โอ้ มันคุยกันถูกคอมากเลยครับ นั่นหมายความว่าหลังจากที่รู้จักกันในงานนั้นน่ะเขาก็พัฒนาโปรเจกต์กันต่อเลย จริงๆ ไม่ใช่เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกนะครับ ที่รู้จักกันแล้วก็ทำ โดยเขาเริ่มต้นจาก Desperado นะครับ Desperado เนี่ยถ้าใครดูแล้วเนี่ยจะเห็นว่ามีการปรากฏตัวของเควนติน ทารันติโนในหนังนิดนึงด้วยนะครับ เป็นงานชิมลางว่า เอ้ย โอเคทำงานด้วยกันได้สนุก เพราะฉะนั้นพอมาเรื่องนี้เนี่ย From Dusk Till Dawn เควนตินก็เลยทั้งเขียน แล้วก็เป็นตัวละครหลักในเรื่องนี้เลย แม้มันจะกดดันอึดอัดแต่ว่าก็เป็นส่วนที่ดีมากๆของหนังเช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชม หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ มีผลงานร่วมสร้างกันอีกนะครับก็คือ Grindhouse ในปี สองพันเจ็ด นะครับเป็นชื่อภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่แบ่งเป็นสองส่วนนะครับส่วนของโรเบิร์ต โรดริเกซเนี่ยก็คือ Planet Terror นะครับแล้วก็ในส่วนของเควินตินก็คือ Death Proof นะครับมิตรภาพของทั้งสองคนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นมิตรภาพที่ผมเองเนี่ยที่ตั้งแต่ทำ Viewfinder หรือแม้กระทั่งก่อน Viewfinder ด้วยตั้งแต่ชอบดูหนังชอบอะไรอย่างเงี้ยก็ตามข่าวแล้วก็ดูความสัมพันธ์ของสองคนนี้แล้วก็ติดตามผลงานกันมาโดยตลอดแล้วก็ชื่นชมชื่นชอบนะครับข้อมูลเหล่านี้เนี่ยจริงๆมันมีมาก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็มีการยืนยันเมื่อเนี่ยพอหลังจากที่คลิปเนี้ย public ออกไปอ่ะจริงๆแล้วมันมีบทสัมภาษณ์ก่อนหน้านี้เพียงห้าวันนะครับในพอดแคสต์ของคุณเล็กฟริดแมนพอดแคสต์นะครับซึ่งโรเบิร์ตโรดริเกซเนี่ยก็ไปให้สัมภาษณ์ในพอดแคสต์นี้นะครับมีประโยคนึงโรเบิร์ตโรดริเกซพูดถึงเควินติน ทารันติโนว่าเขามี Reservoir Dogs และผมก็มีเอลมาริอาชีเราอยู่ใน panel เดียวกันเกี่ยวกับความรุนแรงในภาพยนตร์นะครับจากผลงานของแต่ละคนแล้วก็กลายเป็นมิตรสหายที่ดีต่อกันกลับมาที่ From Dusk Till Dawn ครับจำกัดความโครงของหนังเรื่องนี้ได้ว่ามันเป็นหนังสองรสในร่างเดียวโครงของมันเนี่ยก็คือครึ่งแรกเป็นหนังอาชญากรรมลุ้นระทึกแต่พอเข้าไปในบาร์เนี่ยตามภาพเนี่ยเออมันเป็นบาร์ที่ก่อให้เกิดเรื่องราวต่างๆที่เป็น รสชาตินำของหนังเรื่องนี้นะครับแล้วก็มีคุณ ซาลมาฮาเยกด้วยนะครับจุดที่ทำให้หนังกลายเป็นหนังลัทธินะครับก็คือน่าจะเป็นฉากใหญ่ๆก็คือฉากนี้เนี่ยแหละครับมีฉากหนึ่งที่คนดูจำได้ทั่วโลกครับนั่นก็คือฉากเต้นของคุณซาลมาฮาเยกในบทซาตานิโกแพนเดโมเนียมนะครับ เป็นฉากที่คุณซาลมาฮาเยกเนี่ยไม่จำไม่ได้แล้วล่ะเออก็ช่างดีไซน์เนาะ เป็นการถืองู แล้วก็เต้นไปด้วยนะครับมันกลายเป็นหนังที่ ทุกคนจดจำมากๆนะครับขยับร่างกายช้าๆโอเคมันเย้ายวนมากนะครับแต่ ทุกอย่างก็พลิกจากความสวยงามกลายเป็นฝันร้ายในพริบตา เออนี่แหละครับก็คือ เหตุการณ์หลักๆผมพยายามจะผมขอเปลี่ยนภาพแล้วกันนะผมเห็นภาพนี้นานไม่ได้ครับผมไม่ค่อยถูกกับเจ้างูสักเท่าไหร่นะนี่ก็พยายามจะเอาภาพที่มันไม่เห็นหน้าเห็นตาเห็นตัวเห็นหางมันสักเท่าไหร่นะครับเอามาให้ดูกันก็เป็นฉากจำของคุณ ซาลมาฮาเยกด้วยแล้วก็พอมีฉากนี้ออกไปเนี่ยเธอค่อนข้างจะหน้าใหม่นะครับจริงๆแต่ไม่ใช่ผลงานชิ้นแรกนะครับคือเธอเป็นนักแสดงเม็กซิโกมาก่อนแล้วแล้วก็ผลงานก่อนหน้านี้เนี่ยเธอก็มีการปรากฏตัวใน Desperado เป็นผลงานของคุณโรเบิร์ตโรดริเกซนั่นแหละเออแต่ว่าอย่างที่บอกฮะ หนังเรื่องนี้เนี่ยเธอมาน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์มากเป็นการเปิดตัวคุณซาลมาฮาเยกที่ทำให้หลายๆคนรู้จักเธอแล้วก็มีผลงานต่อๆมาแล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังคงเป็นหญิงสาวที่ยังคงสวยและก็เซ็กซี่อยู่นะครับในฝั่งของคุณ จอร์จคลูนี่เนี่ยกับบทเซธเกโก้เนี่ยก็ถือว่าหนังเรื่องนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้คุณจอร์จคลูนี่เนี่ยก้าวจากงานซีรีส์เนี่ยมาสู่หนังใหญ่นะครับเพราะหลังจากนั้นเนี่ยคุณจอร์จคลูนี่ก็มีหนังใหญ่อีกมากมายให้เราได้เห็นกันจนเป็นที่รู้จักจนถึงวันนี้เช่นเดียวกันเพราะว่าอะไรผลงานชิ้นนี้เนี่ยหลายคนขนานนามว่าเขาเป็นอาชญากรที่โคตรเท่ในขณะเดียวกันความเท่ความดุของเขาเนี่ยก็ยังคงเป็นพี่ชายที่พยายามควบคุมไอ้น้องเนี่ยที่มีปัญหาทางด้านจิตใจผมดูแล้วเนี่ยเออมันเวทสองฝั่งเลยเออมึงโหดเหลือเกินแต่ในขณะเดียวกันมึงก็โคตรน่าสงสารเลยมึงเจอน้องน้องเหี้ยเหี้ยน้องจิตใจแบบเออมันไม่ปกติอ่ะมันดูแล้วไม่สบายใจนะครับไม่สบายใจแม้แต่วินาทีเดียวเลยในครึ่งเรื่องแรกอ่ะเออย้ำนะครับว่ามันดีมากจริงมันดีมากจริงในครึ่งเรื่องแรกนะครับสรุปก็คือ From Dusk Till Dawn นะครับไม่ใช่แค่หนังที่บ้าเลือดผมว่ามันคือหนังที่ท้าทายให้เราลุกขึ้นมาเปิดใจรับกับความเปลี่ยนแปลงนะครับกล้าเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่คาดคิดอย่างนี้ดีกว่าแล้วก็สำคัญที่สุดง่ายๆเลยคือมัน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 จริงๆนะครับค่อนข้างจะเก่าแล้วนะครับหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหกแต่ว่าเราจะได้เห็นโอเคในเรื่องเทคโนโลยีเรื่องการเล่าเรื่องบางอย่างเนี่ยโอเคมันก็คือหนังโหยุคเก้าสิบที่มันนานแล้วนะครับแต่ว่ามันก็ยังเป็นคงหนังที่น่าติดตามแล้วก็น่ากลับไปดูจริงๆซึ่งผมก็เพิ่งเนี่ยเพิ่งไม่กี่วันเนี่ยผมก็กลับไปดูอีกรอบนะครับทาง Max พอดีทาง Max เนี่ยเขาเอามา remaster ใหม่คมกริบเลยครับอืมมันมีหนังแบบเก่าๆหลายเรื่องที่โอเคมันก็ดูได้นะครับไม่ได้ชัดอะไรมากมายแต่เราสามารถข้ามมันไปได้ดูทาง Max เนี่ยโอ้ภาพชัดมากคมกริบเลยนะครับพูดถึงขนาดนี้แล้ว Max ต้องเข้าแล้วป่าวะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นนะครับพอดีเป็นเนื้อหาที่อยากเอามาเล่าให้ฟังกันนะครับก็ไปตามดูได้ทาง Max มาถึงตรงนี้แล้วข้อสรุปที่ผมคัดมาตกตะกอนมาได้สามข้อแล้วกันโดยที่ยังคงแนวคิดที่ยังไม่อยากจะสปอยหมดอยู่ดีนะครับยังอยากให้คุณไปดูทั้ง Sinner แล้วย้อนไปดูทั้ง From Dusk Till Dawn เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมตกผลึกสามอย่างที่จะมาสรุปให้ก็คือว่าคำถามที่บอกว่าทำไมหลายคนดู Sinner แล้วนึกถึง From Dusk Till Dawn ก็คือข้อที่หนึ่งครับมันมีการเปลี่ยนแนวกลางเรื่อง From Dusk Till Dawn เนี่ยมันเริ่มต้นเหมือนหนังอาชญากรรมจับตัวประกันแต่กลางเรื่องเนี่ยท่อนถัดมาเนี่ยมันเปลี่ยนเป็นหนังแวมไพร์สยองขวัญแบบเหนือจริงเออโดยที่เราไม่ทันได้ตั้งตัวมันไม่ได้หมายความว่าโห Sinners เนี่ยมันจะเอาตามทุกอย่างนะครับแต่ว่ามันเป็นขนบที่ทำให้นึกถึงได้จริงๆเพราะว่า Sinners เนี่ยก็ใช้โครงสร้างที่คล้ายๆกันเริ่มจากแนวอาชญากรรมดราม่าหนักๆแต่ก็มีจุดที่พลิกผันไปสู่บางสิ่งที่เหนือจริงหรืออาจจะมองว่าหลุดกรอบความจริงได้เหมือนกันซึ่งโครงนี้มันก็ทำให้คนดูได้ช็อกเหมือนกันข้อที่สองนะครับไม่ใช่แค่โครงและการเล่าเรื่องมันมีเรื่องของศีลธรรมศาสนา แล้วก็บาป ทั้งสองเรื่องเนี่ยพูดถึงเรื่องของบาปและการไถ่บาป รวมถึงความเชื่อ มีตัวละครที่เผชิญหน้ากับความผิดในอดีตนะครับ หรือกับสิ่งที่ใหญ่กว่าตัวเองนะครับ นั่นก็หมายความว่ามันสิ่งที่ใหญ่กว่าก็คือเรื่องของศาสนา หรือเรื่องของความเหนือธรรมชาติอะไรประมาณนี้นะครับ ข้อที่สาม อาจจะคล้ายข้อหนึ่งสักนิดหนึ่งนะครับ มันเป็นเรื่องราวของโทนหนังที่เปลี่ยนไปจากความสมจริงสู่ความวุ่นวายที่เหนือจริงไปเลย From Dusk Till Dawn เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นต้นแบบของหนังที่เปลี่ยนโทนแบบหักแนวไปเลยนะครับ ซึ่ง Sinners เนี่ยก็ได้รับอิทธิพลตรงนี้เช่นเดียวกัน แล้วไม่ผิดเลยที่คนที่ดู Sinners แล้วจะนึกถึง From Dusk Till Dawn ในทันที อันนี้เป็นความรู้สึกแม้กระทั่งรวมถึงตัวผมนะครับ ยืนยันว่ามันไม่ใช่การเลียนแบบ แต่ว่ามันเป็นวิธีการเล่าหรือว่า inspire ที่นำมาสู่การเล่าเรื่องจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก มาถึงปี สองพันยี่สิบห้า ปีนี้นะครับ แต่สุดท้ายแล้ว คนที่มายืนยันว่าถูกต้องแล้วที่คุณรู้สึกแบบนั้นก็คือไรอันคุกเลอร์ครับ ไรอันคุกเลอร์ก็คือผู้กำกับของเรื่องนี้ ไรอันคุกเลอร์ผู้กำกับเนี่ยบอกว่าเขาได้รับอิทธิพลจาก From Dusk Till Dawn อย่างชัดเจน เขาให้สัมภาษณ์เลย ก่อนการเปิดตัวภาพยนตร์ Sinners เขาบอกว่าเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจหลักของการสร้าง Sinners เลย อันนี้ Bloody Disgusting นะครับ เป็นคนขึ้นบทความนี้ ในขณะเดียวกันฝั่งของสื่ออย่าง Screen Rant นะครับ ก็บอกว่าคุกเลอร์อธิบายว่า Sinners เป็นภาพยนตร์ที่เป็นภาพยนตร์ genre fluid หรืออธิบายง่ายๆคือเป็นภาพยนตร์ที่มีการเปลี่ยนแนวอย่างไม่ตายตัว สั้นๆก็คือเป็นเป็นหนังที่ไม่ยึดติดแนวเดียว ซึ่งคล้ายกับ From Dusk Till Dawn ที่เริ่มต้นด้วยแนวอาชญากรรมก่อนจะเปลี่ยนแนวเป็นสยองขวัญเกี่ยวกับแวมไพร์ช่วงกลางเรื่อง เพราะฉะนั้นใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วแบบโอ้ spoil ทำไม spoil ทำไมผู้กำกับเขาให้สัมภาษณ์ตั้งแต่ก่อนที่หนังจะฉายแล้วครับว่ามันคือสิ่งนี้แหละคุณไปดูซะ เพราะฉะนั้นหมายความว่าเขากล้าพูดถึงขั้นนี้ก่อนที่หนังจะฉาย นั่นหมายความว่าเขาค่อนข้างมั่นใจว่าต่อให้คนดูรู้เรื่องนี้แล้ว ยังไงก็คงเป็นหนังที่สนุกแน่นอน ไม่มีผล อืม นี่คือความมั่นใจของคุณไลอันคุกเลอร์ อีกอันนึง นอกจากนี้คุกเลอร์ยังกล่าวถึงอิทธิพลของหนังเรื่องอื่นๆด้วยที่มีผลต่อ Sinners นะครับ นอกจาก From Dusk Till Dawn ที่มันชัดเจนแล้วเนี่ย มันก็จะมี Salem Lot The Faculty และหนังในตำนานอย่าง The Twilight Zone ตอน The Life of Jeff Mountebank ด้วยนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นองค์ประกอบความสยองขวัญและการเปลี่ยนแปลงแนวเรื่องที่ไม่คาดคิดที่ยืนยันโดยคุณไลอันคุกเลอร์ผู้กำกับของเรื่องนะครับ ดังนั้นการที่คุณผู้ชมเปรียบเทียบ Sinners กับ From Dusk Till Dawn จึงไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ ซึ่งทีเนี้ย อยู่ที่คุณและที่กำลัง ชมคลิปนี้อยู่นะครับ ว่าคุณดูแล้วหรือยังนะครับ ถ้ายังไม่ดูก็แนะนำให้ไปดูเถอะนะครับ ณ ขณะที่ผม public คลิปนี้เนี่ยยังคงฉายอยู่จำนวนหนึ่งเลย แต่น้อยลงไหมมันน้อยลงแล้วล่ะ ถัดไปจากนี้อีกไม่กี่วันเนี่ย มันก็จะมีโปรแกรมใหญ่อย่าง Thunderbolt เข้ามาแล้ว ผมเชื่อว่า IMAX ไม่เหลือให้คุณแล้วนะครับ IMAX ไม่เหลือให้คุณแล้ว เพราะฉะนั้นเหลือเวลาประมาณแค่ สองสาม วันนะ หลังจากที่คลิปนี้ Public ไปแล้วนะ ถ้าใครที่มีในใจว่าจะไป IMAX ไปเลยนะครับ ไปดูเลย เออ แต่ถ้าคลิปนี้ ได้รับการชมหลังจากที่ออกจากโรงไปแล้ว แล้วก็กำลังจะเข้าสู่สตรีมมิ่งใดๆก็แล้ว แล้วแต่เนี่ย ถ้าดูแล้วก็มาคุยกันมาคอมเมนต์ความรู้สึกให้ฟังกันหน่อยให้อ่านกันหน่อยนะครับ เออว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับหนังเรื่องนี้นะครับ รวมทั้ง แฟนๆ From Dusk Till Dawn นะครับ ใครที่ดูแล้วมา เสริมเติมข้อมูลและความรู้สึกหรือ trivia หรือเกร็ดใดๆก็แล้วแต่ที่ผม เล่ายังไม่หมด ซึ่งมันไม่หมดหรอก มันมีเกร็ดอีกเต็มไปหมดเลย ซึ่งถ้าผมเล่าในสองชั่วโมงก็ไม่หมด แต่ว่าเกร็ดสำคัญที่คุณคัดแล้ว แล้วคุณไปดูหรือคุณรู้สึกอะไรกับ From Dusk Till Dawn เนี่ย ก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับ รวมทั้งอยากชวนผมคุย หนังเก่าๆ หรือประทับใจเรื่องไหนนะครับ ก็คอมเมนต์กันไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาชวน คุยเรื่องหนังให้ฟังหน่อยจากผมตุล Viewfinder ครับ สุดท้ายนะครับ อันนี้แอบกระซิบนะครับ ใครที่รักหนังไทยแบบผมนะ เร็วๆนี้จะทำคอนเทนต์เอาใจคนรักหนังไทยเป็นพิเศษด้วย อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ตอนนี้ผมกำลังเดินทางไปในกองเบื้องหลังต่างๆ หรือการทำงานต่างๆนะครับของหนังไทย แต่ว่ายังไม่สามารถเปิดเผยได้นะครับ ด้วยการที่หนังกำลังผลิตอยู่กำลังถ่ายทำอยู่นะครับ เราก็ไม่ควรที่จะมาเปิดเผยอะไรมากมาย แต่รับรองว่าน่าตื่นเต้นมาก ผมไปเห็นมาแล้วผมโอ้โห ไม่อยากเก็บไว้ดูคนเดียวจริงๆนะครับ เดี๋ยวพอถึงเวลาแล้วเดี๋ยวจะเอามาให้ดูกันแน่นอนนะครับ รับรองว่าเป็นข้อมูลที่เด็ดแล้วก็ Exclusive มากๆนะครับ มาฝากกัน ส่วนเนื้อหาในคลิปนี้ที่มาทักทายกันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากที่ติดตามกันนะครับ วันนี้ผมตุล Viewfinder ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า รวมทั้ง Short Review ด้วยนะครับ ทาง Short ทาง Reel ทาง TikTok นะครับ ก็จะได้เจอกันมากขึ้นแน่นอน วันนี้ผมตุล Viewfinder ลาไปก่อน สวัสดีครับ